ผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น เป็นได้เพียงแค่นามธรรม และนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งใหญ่ จนสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแรงที่จะขับเคลื่อนร่างกายและจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุดที่เราหวังใจไว้
ดังนั้นคนที่มีจิตวิทยาที่ดีกล้าหาญมันจะต้องผ่านประสบการณ์ชีวิตของวัยรุ่นอย่างดีเยี่ยม
ครับผม ยัง
ดังนั้นชีวิตวัยรุ่นไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ดี
<laughs> อาๆ
มันเป็นชีวิตที่โคตรดีและแม่งนำไปสู่ความสำเร็จถ้ามึงคิดได้เรารักมันทุกคนเราคุยกับมันได้ทุกคนแล้วทุกที่ด้วย
<laughs> ครับ
เด้ทุกที่ด้วย
จริงครับ <laughs>
ทุกที่ในโลกนี้นั่งกับพื้นกินข้างถนนนั่งแม่งกินในห้องส้วม
อืม
อยู่ขอทานเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเราต้องขยันหมั่นเพียรเราต้องพยายาม
<chuckles> อืม ๆ ครับผม
ที่หาจุดด้อยของเราแล้วเพิ่มจุดเด่นแก้ลบจุดด้อยเรามนุษย์
อือ ๆ ๆ
เราหาคนที่เกิดมา perfect ไม่ได้หรอก
ครับเข้าใจ
แต่มนุษย์สามารถสร้างความ perfect ด้วยตัวมึงเองได้
อืม ๆ
นี่สร้างความ perfect ให้ตัวมึงเองได้
เออ
นั่นคือการที่มึง
อย่าไปดูถูกตัวเองด้วย
เรียนรู้อย่าดูถูกตัวเอง
อืม
มึงอย่าประมาทว่ามึงไม่มีค่า
อืม
มึงไม่เก่งพอมึงต้องบอกมึงเก่งที่สุดในโลก
อืม ครับ จริง
เดรู้ไหม
ครับ
ทุกวันนี้พี่แม่งเป็นคนที่คนเกลียดเยอะเพราะพี่ก้าวร้าวองอาจทรนงคนมองภาพพี่เป็นคนแบบไอ้หานี่มีสัมมาคารวะไอ้หานี่โอ้อวดตัวเอง
อืม อืม ๆ
เนี่ยเขาพูดอย่างนั้นไอ้หานี่คนชั่วช่างเขาไม่เป็นไรวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับผม
เด
ครับ
เขาบอกพี่เป็นคนแดกเหล้าเมายาพาเพื่อนฝูงไปเสียหายไม่เป็นไรชั่วไป
อืม
วันหนึ่งเขาจะรู้ว่าทุกอย่างเราตัดหมด
อือ ๆ
แล้วเดย์คิดดูผ่านไปสามสิบกว่าปีสี่สิบปีพี่แม่งเป็นคนที่แบบสมบูรณ์ที่สุดเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ไม่สูบกลางคืนไม่เที่ยวงดหมดทุกอย่างครอบครัวอบอุ่น
เลิกหมด <chuckles> เออ
ไม่มีคืนให้แก่ประเทศชาติ
เป็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับ
ชีวิตที่พลิกออกมาเป็นผู้ให้
อืม
เรารู้ไหมคนที่รังเกียจพี่จากภาพลักษณ์สมัยก่อนเขาไม่เคยเข้าใกล้พี่แต่เขาฟังมาดูมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เห็นไอ้เหี้ยในผงผางไอ้หานี่มันก็บอกเลยว่าไม่ดี
อืม ๆ
เรารู้ไหมคนที่ใกล้ชิดพี่ที่เขาบอกว่าพี่ไม่ดีไม่ว่าครูบาอาจารย์ก็ดีรุ่นพี่ก็ดีที่เขารังเกียจพี่หรือในเพื่อนฝูงมิตรสหายกันในรุ่นเดียวกันเรารู้ไหมทุกวันนี้เขาศรัทธาพี่เขาบอกโอ้เลย
อืม
เหลิมเมื่อก่อนเนี่ยฟังเหลิมแล้วแม่งทนไม่ได้หรอก
อื
แต่เดี๋ยวนี้เลยรู้ว่าอ๋อสุดท้ายเหลิมก็ช่วยวงการศิลปะของเราเยอะถ้าไม่มีเหลิม
อ ๆ ๆ ๆ เพราะว่าชีวิตอาจารย์เปลี่ยน
วงการ
แล้วทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับ?
เออวงการเราใช่ วงการเราก็จะไม่เป็นอย่างนี้เออทำให้วงการเรามีกินมีใช้ขึ้นลูกหลานของเราก็ร่ำรวยกันขึ้นมาจากเหลิมนี่แหละเหลิมต่อสู้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเหลิมก็คืนทุกอย่างให้แก่เป็นตัวอย่างของการปฏิบัติตนจากคนชั่วมาสู่ความดี
อืม
จากคนไม่มีมาสู่ความรวย
อืม
จากคนไม่มีชื่อเสียงมาสู่ความมีชื่อเสียงจากคนไร้คนศรัทธากลับมากลายเป็นมีคนศรัทธาทั้งประเทศ
อือ ๆๆครับผม
รวมทั้งตัวผมด้วย เห็นไหมเราก็จะมีความรู้สึกดีว่าเออนะครับอาจารย์ครับพี่ครับอันนั้นมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าผมจะเป็นคนดีครับแต่ผมไม่อยากบอกว่า
อืม อือ ๆ
ผมจะเป็นคนดีผมไม่อยากพูด ดังนั้นผมก็พยายามทำเพื่อเป็นตัวอย่างของคนดีคนหนึ่งของประเทศชาติของผม
อืม
เพราะว่าประเทศชาติของผมนะมันหาคนดีไม่ได้มันหาคนดีได้น้อย ผมก็จะอุทิศตัวตนของผมครับอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดอย่างนี้ตั้งเด็ก ผมรอวันเวลา ผมไม่อยากไปแก้ตัวกับใครแต่ผมขอทำเพื่อเป็นการให้เห็นดีกว่า
อืม ครับ
เห็นกว่าการแก้ตัวผมขอวันเวลาได้ไหมเป็นเครื่องพิสูจน์ระหว่างความรังเกียจของอาจารย์ของรุ่นพี่ผม
อือๆ ๆ
ให้ได้เห็นดีกว่า นะให้ได้เห็นตอนนี้เกลียดผมไปเถอะครับ
ครับผม
นะวันข้างหน้า นะครับเดี๋ยวอาจารย์กับรุ่นพี่ผมก็เปลี่ยนเอง แล้วก็จริงมันก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง
อือๆ
เราก็
ด้วยตัวเราเอง
ด้วยตัวเราเองดังนั้นดีชั่วอยู่ที่เรา
อืมๆครับผม
ถูกไหม เราเคยชั่วมาก่อนไม่เป็นไรแต่เราต้องมี ความใฝ่ฝันว่าเราจะเป็นคนดีที่สุด
อือๆ
ใช่ไหม
ๆ แล้วอาจารย์แบบ แน่นอนตอนนี้สำเร็จลุล่วงทุกอย่างแล้ว เคย ผมต้อง ต้องมีคนสงสัยแน่นอน อาจารย์เคยมีท้อไหม เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้นะอันนี้นะเดรู้ไหม
วันหนึ่งแบบว่ามีไหม? เออ ครับ
ถ้าตราบใดที่เรามีความรู้สึกท้อ
อืม
เราไม่สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายได้เลย
อืม แรงกำลังใจหมด
ไม่มีหมดเราโดนกระหน่ำเท่าไหร่เราอย่าหมด
ครับผม
เราอย่าท้อ
อืม
การท้อคือการลดพลังชีวิตของเราให้
อืม
ให้มอด
อืม อืม
ดังนั้นเมื่อเกิดปัญหา จึงพองเพื่อรับมัน อึ่งอ่างมันยังพองตัวมันเพื่อรับเลย
อืมๆ เออ เออ ๆ
คำว่าท้อไม่เกิดขึ้นกับใจของเราเรารู้อยู่แล้วว่าการเดินทางอย่างนี้เรากำลังบุกแล้วเรากำลังเรากำลังกำชัยชนะ
ครับ
เราก็ต้องเจอศัตรูตัวใหญ่ที่โถมเข้ามากระหน่ำเราเรารู้อยู่แล้วแล้วเราจะท้อมันทำไมเพราะเรายังสู้ไม่ถึงที่สุด
อืม อืม อือ ๆ
เดคิดดูคนเนี่ยนะ
อืม
ในชีวิตคนเนี่ย เดสู้คนมา ร้อยคน
อืม
เดรู้ไหมคนที่ร้อยนะแม่งเหมือนหัวแม่โป้งเรา
อืม
แม่งใหญ่ขนาดนี้
อืม
ดังนั้นมันก็ลดเล็กลงมาเรากำลังสู้คนเล็กๆแล้วก็ชนะขึ้นมา ไอ้ห่ามึงสู้มาได้สามสิบคนไอ้ห่าแล้วไอ้เหี้ยคนที่ร้อยมันเก่งกว่ามึงร้อยล้านเท่ามึงท้อแล้วมึงจะเอากำลังหาอะไรมึงไปสู้กับไอ้คนใหญ่นั้นดังนั้นมึงไม่มีไอ้นี่กระจอก
เออ ๆ ๆ
ทำไมมึงผ่านขึ้นมาจากที่สองได้ไอ้คนที่สองมึงล้มมันได้แต่ถามว่าตอนนั้นมึงท้อไหมมึงเกือบเหมือนกันแต่มึงก็ล้มมันได้แล้วทำไมเมื่อมึงขึ้นมาคนที่สิบแล้วมึงท้อ
เออ ๆ เออๆ ใช่ๆ
มึงท้อทำไมอ่ะมึงขึ้นไปอยู่ที่สามสิบมึงเจอคนที่แข็งแรงกว่ามึง
เออ ๆๆ
มึงก็ต้องสู้มัน
สู้ต่อ
มึงต้องสู้แล้วมึงไม่ใช่หวังแค่สามสิบมึงหวังคนที่ร้อยที่กูจะล้มมึงข้างบนเนี่ย มึงต้องชนะมัน
เออ ๆๆ อืม
เห็นป่ะดังนั้นจำไว้เลยว่า ถ้าเราต้องการชนะเราต้องการสุดยอด เราจะไม่มีคำว่าท้อเกิดขึ้นในใจเราแม้แต่นิดเดียวเลย
อือ ๆ
มีอย่างเดียวว่า ใจของเราคือลุก โผล่ขึ้นมาทุกครั้งเมื่อถูกกดดัน
อืม
เมื่อถูกแรง แรงทับถม เมื่อถูกกระแสวิพากษ์หรือการทับถมให้เราจม เราจะผุดขึ้นมา
อืม
ไปต่อสู้กับมัน มันไม่มีการท้อเราจะพองตัวของเราขึ้นมาต่อสู้มัน ไม่มีวันแพ้กับมึง
เราต้องขยันด้วย
ต้องทำทุกอย่างทุกวิธีการ
อืม
ถ้าเราชั่วตรงไหนเราต้องเปลี่ยนตรงนั้นเราจะเปลี่ยนเพื่อสู้กับมึงกูจะเปลี่ยนทุกอย่างของกูเพื่อสู้กับมึงก็เห็น
อืม
ว่ากูแม่งมีค่ากูต้องต่อสู้กับมึงวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กูเอง
อือๆ
ดังนั้นกูไม่มีวันท้อ แต่ถ้ามึงต้องการสำเร็จมึงต้องแข็งแรง
อืม
ไม่ไม่เราต้องแววตายมึงเห็นมึงต้องแข็งแรง มึงแข็งแรงมึงเข้มแข็งสู้สู้มึงไม่มีอุปสรรค
อืม
อุปสรรคมันเป็นสิ่งที่ท้าทายกูกูต้องการอุปสรรคกูสั่งมึงมาหากูมึงมามึงมากูต้องการคนอิจฉาริษยากูกูต้องการคนด่าว่ากูมึงมามึงมามึงมา
อืม อืม
เข้าใจป่ะเออ
ครับ
มึงไม่มีวันแพ้ใครลูกหลานจำไว้
เออ
แข็งแรง อย่าท้อ ท้อกับทุกอย่าง เขาลงเฟซมึงด่ามึง
เออ ก็ท้อแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเขาเขียนด่ามึง
เออ
เขาเขียนด่ามึงมึงเข้าไปอ่าน อ่านแล้วพลังชีวิตมึงตก โอ้บอกไม่กูตายโอ้
อันนี้อันนี้ถูกใจมากเลยฟังไว้
โอ้ ในอะไรไอ้ตะกรรมตะกรรมหาของมึงอะอะไรของมึงก็ไม่รู้ที่มันด่ากันมึงโพสต์ด่ามึง
เออเออ เออ
แล้วมึงก็ต่อ ชีวิตโธ่ทำไมเป็นอย่างนี้
นี่มันเด็กสมัยนี้จะเป็นอย่างนี้อะฮะ
แล้วมันก็ไปแล้วมันก็ดับศูนย์
เออ เออเออ
ตกลงมึงเป็นเหยื่อมัน
ใช่ใช่
ชีวิตมันกำลังดีสุดท้ายมันก็ตกเป็นเหยื่อของ ของกระจอกพวกนี้
ของคำพูด
เออแค่แม่เงี้ยมาเขียนอะไร แล้วคนโง่ๆเหล่านั้นมันก็เขียนกัน มันอิจฉาริษยาอยู่แล้วมันไม่ต้องการให้ใครได้ดิบได้ดีอยู่แล้วมันก็ต้องลมมึง
เออ
มันเป็นเรื่องธรรมดามึงก็หัวเราะหามึงอ่านแล้วมันก็สบายสบายสนุกสนุกมึงก็ enjoy กับมันว่าเอ้ยมันเอ้ยมึงด่ากูไปเรื่อยๆสิไอสัตว์มึงแน่จริงมึงด่ากูไปสักสามเดือนนี่มันจะอยู่ได้ไงเดี๋ยวเรื่องใหม่มันก็มามันก็เลิกกูด่ากูไอ้ห่ากูบอกมึงมาด่าอะไรมึงมาด่ากูไป สุดท้ายมึงก็ไม่ด่ากูกูบอกมึงอยู่มึงด่ากูต่อสิมึงด่ากูทำไมมึงเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่นไอ้ยามึงด่ากูจะไปจบเลยแล้วมึงจะด่ากูมึงก็ไม่ด่ากูอยู่ดี เข้าใจอย่างธรรมชาติ คนแข็งแรงมึงจะต้องไม่หวั่นไหวกับ
อืมอืมอืม
กระแส กระแสของการด่าว่าการวิพากษ์มึงต้องแข็งแรง
อืมอืม แต่ลิ้นคนนี่อื้อหือเหมือนดาบนะฮะทิ่มแทงคนสุดยอดแล้ว
ไม่ ไม่
โอ้
ไม่อย่าคิดอย่างนั้นเดถ้าเดคิดว่ามันทิ่มแทงเดเดต้องบอกว่าไอสัตว์ลิ้นมึงกระจอก
เออ <chuckles> พูดเพราะเลย
ลิ้นมึงกระจอกกว่ากูมึงทิ่มกูไม่ได้หรอกกูกัดลิ้นมึงหรือกูตัดลิ้นมึงทิ้งดังนั้นกูไม่สนใจ
เออ เออ
กูไม่สนใจกับทุกอย่างกูสนใจกับมั่นคงในตัวกูเอง
ครับผม อืม
ให้มึงด่ากูไม่มีวันท้อกูไม่มีวันตกต่ำกูไม่มีตามเปลี่ยนไปตามกระแสของการวิพากษ์มึง
อืมอืมอืม
เดจำไว้เลยคนที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดถูกวิพากษ์ทั้งหมด
อืมอืมใช่
เดมีชื่อเสียงขนาดนี้เดคิดเรื่องว่าแม่งคนเกลียดเดแม่งเยอะแยะ เกลียดโดยที่มึงไม่รู้จักตัวตนของเดด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
แต่มันเกลียดเพราะว่า มันไม่ชอบเมื่อมีคนว่าทั้งนี้มันไม่รู้จักเดเลยแต่มันว่าเดมันก็ไม่ชอบตามเพื่อนมันเลยสันดานเป็นอย่างนี้
อืม อืม เออจริง
แล้วเราจะไปฟังมันทำไม เราฟังมันทำไมเรามีกลุ่มคนที่รักเรามากมายมหาศาลคนที่เข้าใจเรามากมายมหาศาลทำไมมึงต้องไปสนใจกลุ่มที่ไม่เข้าใจวันเวลาให้มึงพิสูจน์ระหว่างมึงกับกูที่มึงไม่เข้าใจกูมึงด่ากูมึงด่ากูไปเลยโอ้กูชอบกูชอบด่าไป
อืม อืมอืมอืม ฮะ
ทำไม
เออ
ทำไมมึงต้องชื่นชมกับคำชม
อืมอืม
ทำไมมึงต้องรังเกียจคำด่าและมึงหวั่นไหวไปกับคำด่า
อืมอืมอืม
ทำไมมึงไม่ทำว่าการที่การด่าของมึงคือพลังให้แก่กูกูชอบมันเป็นความดีสำหรับกู
ครับผม ฮะ เออเออให้เรามีพลังขึ้นมาด้วย
มึงใช่ ความชมดิน่ากลัว
เออ
กูไม่ต้องการความชม
เออเออมันจะเฟกหรือเปล่าเนี่ย
คนที่ ถูกต้องคนแข็งแรงคือไม่สนใจคำชม
เออ เออ
ไม่อ่านคำชมแต่ชอบอ่านคำด่า
เออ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 
นี่คือคนแข็งแรงสุด
แต่อ่านคำด่าแล้วห้ามห้ามอ่อนไหวกับมัน
ไม่อ่อนไหวเพราะเราอ่านเยอะ
อืม ครับ
เหมือนกูยืนให้มึงตบอ่ะ
<chuckles>
ใช่ไหมกูยืนให้มึงตบเนี่ยมึงตบกูมึงตบกูไปกูเฉย
เออจริง
เข้าใจป่ะ
เอาข้างซ้ายตบไป
อ่าแต่บางคนโดนพวดเดียวแม่ง
<chuckles> ร่วงนะ
ล่วงแล้วแม่งท้อแล้ว
เออๆ
แม่งเจ็บปวดแล้ว
อืมๆ
แต่เรายืนให้มึงตบ เหมือนพระเจ้าบอกเมื่อตบข้างหนึ่ง
อืม
ก็ให้มึงตบอีกข้างหนึ่ง
ใช่ ๆ พระเยซูบอก
นี่พระเยซูเจ้าบอก
ครับผม
พัวอ่ะเอาอีกทีดิ
<laughs>
อ่าเหมือนที่นี่คือธรรมะ
ครับ
นี่คือธรรมะ มึงด่ากูเลยแล้วมึงด่ากูให้ตาย
เออ
มึงก็ด่ากูให้ตายไม่ได้มึงด่ากูให้ล้ม มึงด่ากูให้ขายรูปไม่ได้มึงด่าไปเลยมึงด่าให้กูมีชีวิตที่บัดซบมึงด่ากูไปเลย
อือๆ อือๆๆ
มึงไปด่าให้หมด
ครับผม
ดูว่ากูจะขายรูปได้ไหม
อือ ๆ ๆ
ไอสัตว์สุดท้ายกูยังขายรูปได้กูยังมีชีวิตดีอยู่เลยทำไมกูไปสนใจมึงกระจอก
อืม ครับ ครับ
เห็นไหมกูชื่นชมมึงที่มึงด่ากูกูไม่ได้โกรธมึงมึงด่ากูเลย
เออ
เพราะการด่าของมึงทำให้พลังชีวิตกูชดช่วง
แล้วช่วงชัชวาล <chuckles> ฟังไว้นะ <chuckles>
อ่ามันต้องอย่างนี้นะ
ครับ
อาถรรพ์ทรนงมึงขอมันแดกเหรอข้าว
อืม ใช่ ถูกต้องเลย
มึงขอมันกินเหรอ มึงด่ามึงด่ามึงด่ากูมาแสนคนแล้วทำให้กูไม่มีกินเลยเหรอแล้วกูเป็นคนชั่วตามมึงพูดเลยเหรอ
อืม อืม
มึงก็รู้ว่ามึงเป็นคนดีอยู่แล้ว เฮ้ยมึงก็รู้ว่ามึงมีแฟนคลับเป็นหลายแสนมากกว่ามึงที่มึงด่ากูมึงด่ากูแสนแต่แฟนคลับกูแม่งเป็นล้านๆที่มันรักกู
ครับผม เออ
ทำไมมึงสนใจมัน
เออ
ไก่แสนเฮียนั่น
เออ
ถูกป่ะสนใจมันทำไม
ๆ ครับผม
มึงขอเงินขอเงินไอ้เหี้ยแสนระยำนั่นเหรอ
อืม
กินอ่ะ ขอมันอ่ะ มันไม่ได้ให้เหี้ยอะไรแก่มึงเลยมันไม่ได้หากับมึงเลย ทำไมมึงต้องไปสนใจกับมันด่า
อืม อืม
มึงด่ามามึงด่ามาไอ้สัตว์มึงด่ามา เข้าใจแม่งเท่แม่งเท่
ครับผม
ฮะ นี่คือความเข้มแข็งสังคมไทยเราอ่อนแอเรื่องนี้
อือ ๆ ๆ
เรารู้ไหมมันจึงไปสู่ความสำเร็จไม่ได้คนเก่งมีมาก คนฉลาดมีมาก
อือฮึ
แต่อ่อนแอ
ครับผม
มันอ่อนแอ ดังนั้นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือหนึ่งมึงเก่ง มึงฉลาด
ฉลาด
เข้มแข็ง
เออ รู้จัก
ใจ
มนุษย์ด้วย
เข้มแข็ง
เออ
รู้จักมันทุกอย่าง
เออ
รู้จักธรรมชาติของสัตว์ทุกตัว
อืม
แล้วมึงเข้มแข็ง อุปสรรคไม่มีท้อไม่มี ไม่มีคำว่าท้อ เพราะเป้าหมายกูยังไม่ถึง
อือ ๆ ๆ
กูไม่มีวันท้อ
แล้วอาจารย์มีเอ่อมี idol ไหมแบบเฮ้ยศิลปินที่ชื่นชอบมีอะไร
มีคนเราก็ต้อง
เพลงที่ฟัง
มันมีอยู่แล้ว
อะไร เล่าให้ฟังหน่อยใครมีใครบ้างอะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเด็กเข้าใจไหมเมื่อเราเติบโตเป็นวัยรุ่นเนี่ย
สมัยอาจารย์นะ
อ่าแต่เรายุคสมัยนั้นเป็น
เออ
สมัยนั้นเราคนแก่เขาก็ฟังสุเทพวงศ์กำแหงอยู่
เออ
แล้วก็เชื่อพี่เทพเทพร้องเพลงเพราะ อ่าอ่าพวก ธานินอินทรเทพพวกอย่างเงี้ยเขาจะชลินนันทนาครร้องเพลงใช่ไหม
อืม ครับ
ทีนี้ ไอเราก็ ถ้าเป็นทางสายลูกทุ่งก็จะมีสุรพลสมบัติเจริญ
อืมอืมอืม
ในยุคสมัยนั้นยิ่งใหญ่เราก็ฟังได้
เออ
ในขณะที่มี ฝรั่งก็ต้องมีเอ็นวิสเพสลีย์
อ่าใช่ครับ
เราก็ยังมันอยู่
อือฮึ
นะ จนก็ตั้งไล่มาเรื่อยๆก็ชอบทุกอย่างแล้วถามว่าพอหลุดวงโคจรของอายุของเรา เรายังชอบอยู่ไหมเราก็ยังชอบเด็กเด็กรุ่นใหม่เรายังชอบเพลงเชื่อชีวิตเราก็ชอบหมด
อืม
ฟังได้ทุกอย่าง
อือฮึ
ที่มัน มันเป็นจินตนาการมันเป็นความคิดมันเป็นกลุ่มก้อนของคนที่ชอบหลากหลาย
ครับ
ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้เสพงานศิลปะเราก็ต้องชื่นชม
อืม
ใช่ไหมไอดอลของเรา เราก็มีทั้งหมดทั้งด้านวาดรูปเราก็มีไอดอล
เออ
ซึ่งเป็น พี่หวันอย่างเงี้ยพี่หวันก็คือไอดอลของเราว่าเขาเป็น
อืม
เป็นศิลปินอาชีพที่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
นั่นคือไอดอลใหญ่ของเราในประเทศชาติ
อือฮึ ครับผม
ไอดอลของเราทางซีกโลกข้างนอกเราก็ยังชื่นชม
อือฮึ อืมอืมอืม
หรือปิกัสโซที่แม่งขายรูปได้เป็นฮอตเค้กแล้วรวยชิบหายเลย
อืมอืม อืม
อย่างเงี้ยแฟรงค์สเตล่าใครต่อใครในอเมริการอเชนเบิร์กอย่างเงี้ย หรือเดวิดฮอกนี่ของอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็เห็นความยิ่งใหญ่หรือเฮาส์เนอร์ของออสเตรีย
ครับผม อืมอืม
หรือกิกเกอร์อย่างเงี้ยเราเห็นความยิ่งใหญ่ของศิลปินเหล่านี้ของโลกที่แม่งแบบโอ้โหมันทำให้เสกทุกอย่างได้วะไอ้หาไม่เห็นต้องจนอย่างหมาอย่างศิลปินในประเทศไทย
อืม เออเออ
แล้วทำไมกูจะปฏิเสธความร่ำรวยวะกูไม่อยากเป็นแวนโก้หรอกแวนโก้แม่งจนอย่างกับหมาแล้วก็ฆ่าตัวตายกูไม่อยากเป็นแล้วแล้วรุ่นพี่รุ่นอาจารย์ก็อยากเป็นก็เรื่องของลูกคุณรุ่นพี่รุ่นอาจารย์แต่กูไม่อยากเป็นกูอยากเป็นศิลปินรวย
เออ เออ รวยใช่
เห็นไหมดังนั้นมันมีไอดอลไงไอดอลของต่างประเทศไอดอลของประเทศไทยชอบพี่วันเพราะมันรวย
เออเออ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าดังนั้นเราเลย
เออเป็นนักศิลปะด้วยเป็นนักธุรกิจด้วยใช่ไหมฮะเออ
แน่แน่นอนนี่เราต้องประกอบกันในโลกนี้มึงจะเป็นเขียนรูปอย่างเดียวเป็นศิลปินอย่างเดียวแล้วมึงขายรูปไม่เป็นมึงจะเป็นหมาเลย
ฮะ เออถูกครับ
มึงเขียนอยู่ในถ้ำในบ้านมึงนี่ ว่า
<laughs>
เออมึงอยู่ในบ้านมึงไงเขียนบ้านมึงไงฮ่า
โอเคอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะอาจจะไม่สุดท้ายก็ได้ก็จะถามอาจารย์ว่า ความเชื่อมันคืออะไรในจิตใจของอาจารย์ครับ
ยายเนี่ย
เออ <laughs>
ไม่รู้ว่า นี่ที่แม่งทุกวันนี้มีความสำเร็จนะเพราะกูมีความเชื่อ
อือ ๆ ๆ
กูมีความเชื่อความเชื่อในตัวกูเองไงความเชื่อในตัวกูความเชื่อของตัวกู
ครับผม
ความเชื่อว่าในโลกเนี้ยแม่งมีคนทำได้กูต้องทำได้
ใช่ ถ้ากูทำได้มึงก็ทำได้
แน่นอนมึงทำได้กูทำได้
ทำได้กูก็ทำได้ เหมือนกัน
นี่คือความเชื่อเข้าใจไหม
เออ
ดังนั้นความเชื่อนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อือฮึ อืม
เราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าจึงประทานทุกอย่างให้แก่เรา
อืม
เห็นไหม
ครับ
ในคนคนที่เชื่อเช่นนั้นเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อเทวดาเชื่อผีสางขนาดเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างไร้เหตุผล
อืม
ที่ไม่เป็นตัวตนสัมผัสได้ยังมีความสำเร็จเลย
อืม
การบูชาต่อเทพเจ้าก็ดี
ครับผม
ก็เป็นความสำเร็จของคนยุคเก่าทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วทำไมเราไม่บูชาต่อ ตัวตนของเรา
ตัวเองบ้าง อืม
มนุษย์ยุคใหม่ควร
ถูกต้องมาก
ควรบูชาตัวตนของเรา คนเชื่อมีความเชื่อในตัวตนของเราและในความเชื่อนั้นต้องมีอะไร
อืม
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรานั่นก็คือความดีงามความมีศีลธรรมความมีคุณธรรม
อืมๆ อืม
เดี๋ยวนี้ถึงมันไม่มีศาสนาแต่มันมีความดีงามมันก็คือสุดยอด
อืมๆ อ๋อ จริงจริง
มันไม่จำเป็นต้องมีศาสนา
อืม
คนรุ่นใหม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องมีศาสนาก็ได้แต่เขาเป็นคนดีโคตรๆนั่นคือเขามีศาสนาแต่ศาสนานั้นไม่บอกว่าเขาคือศาสนาอะไรต่างหาก
อืม ๆ ครับ อืมใช่
แต่ว่านั่นคือตัวตนของความดีงามของโลก
ใช่
ตัวแทนของโลก
เพราะสมัยก่อนก็ไม่มีศาสนาเลย
ถูกต้อง
มีแค่พระเจ้าองค์เดียวใช่ไหมครับ
นั่นแหละสิ่งที่สำคัญดังนั้น belief หรือความเชื่อนั้น
ครับผม
จึงเป็นสุดยอด
อืม
ของคนของมนุษย์
ครับ
ของมนุษย์ มนุษย์ที่มีความเชื่อ จึงสำเร็จทุกอย่าง
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์
สุดยอดไหม
สุดยอดมากเลยครับ <laughs>
<laughs> ความเชื่อมันสำคัญด้วย
แล้วจะถามอะไรอันสุดท้ายนะครับ
เอ้ยยังมีอีกอันเลยอะไรวะ
มี <laughs> เอากระดาษมา กระดาษมา ถามอาจารย์ว่า
เดี๋ยว
จะช่วยเซ็นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อะไรวะ เอาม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 า
เออ เอาเดี๋ยวผมมีปากกา
ปากกามาหน่อย
เซ็นลายเซ็นอันใหญ่ๆเลยนะครับอาจารย์
ได้ได้ได้
นี่ถือ Yeah อาจารย์ลายมือสวยเนาะ
วันที่อะไร
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเจ็ด
มิยอ
เฮ้ยเดือนเจ็ดแล้วเหรอ
มิยอ
เดือนหกเดือนหก
มิยอ
ครับผม
ใช่
ไปข้ามไปเตือนนู่น
มึงเชื่อว่า มึงมีความสำเร็จมึงจะสำเร็จถ้ามึงเชื่อว่า มึงจะจนมึงจนแน่ <laughs> แต่เรื่องความเชื่อคือสิ่งที่จะบันดาลทุกอย่างให้แก่เรา
อืม
อยู่ที่ความเชื่อว่าเรา ต้องการความเชื่อของเราไปสู่เป้าหมายด้านใด
อืม
นี่คือความเชื่อ
Believe it.
แขกรับเชิญของผมในวันนี้ เขาคือศิลปินระดับชาติ ที่แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ความสำเร็จของคนเรา ต้องแลกมาด้วยความเพียร ความทุ่มเทอย่างจริงจัง ไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือความบังเอิญใดๆ และนี่ก็คือความเชื่อและตัวตนของเขา ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ แต่บนเส้นทางของความเชื่อ ยังมีผู้คนอีกมากมาย ที่รอให้ผมออกไปค้นหา และนำเรื่องราวของพวกเขามาถ่ายทอด เพื่อตอกย้ำความเชื่อ มีพลังมากเพียงพอที่จะพาเราไปสู่ปลายทางที่เกินกว่าจินตนาการของเราได้ ขอเพียงแค่เรา Believe it
ท่านทั้งหลาย ได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่า ตาแทนตา และฟันแทนฟัน ฝ่ายเราบอกท่านว่า อย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน ก็จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย มัทธิว บทที่ห้า ข้อ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า
What do you believe in? I believe in God. What do you believe in? Heaven or hell? What do you believe in? Money or power? Money or power. What do you believe in? What do you believe in? Love or hate? What do you believe in? I believe in God.
Believe it, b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 elieve it. ขอขอบคุณสายการบิน แอร์เอเชีย